สวัสดีครับผม ต้อนรับคุณผู้ชมเลยนะฮะเข้าสู่รายการ The Volume ของเรา วันนี้พบกับผมนะครับ VJ เอกนั่นเอง 1 ชั่วโมงเต็มๆครับผมที่ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะไปพบกับมินิคอนเสิร์ตที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ใกล้ชิดกับศิลปินของคุณเนี่ยนะครับมากกว่าที่เคย และวันนี้ The Volume ของเรานะฮะหมายเลข 12 กันแล้วนะครับจัดกันมาอย่างต่อเนื่องเลย แต่ว่าครั้งที่ 12 ของเราในวันนี้ผมขอบอกโอ้โหถูกใจสาวๆอย่างแน่นอน เพราะว่าศิลปินของเรานี้เนี่ยนะครับเป็นหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะหนุ่มคนแรกนะครับนั่นก็คือหนุ่ม Tui Kiatkamol นั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยนะครับเป็นมาดกวนมาดกวนมาพร้อมกับวงของเขาตีครับมาพร้อมกับวงวีวิตนะฮะซึ่งก็แน่นอนเป็นศิลปินจากบ้าน AF นะครับอย่างหนุ่มตุ้ยเนี่ยนะครับโอ้โหหลายๆคนก็คงจะได้ดูถ้าได้ติดตามที่ Channel V Thailand ของเรา คงจะเห็นนะครับว่ามิวสิกวิดีโอตัวล่าสุดของเขาเนี่ยซึ้งเศร้าเรียกน้ำตากันไปตามๆกันกับเพลง I Miss You นะฮะเดี๋ยววันนี้คงจะได้ฟังเขาแบบนะร้องกันสดๆ แน่นอนนะครับใน The Volume ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มมาพร้อมกับวงของเขาก็คือหนุ่มตี and วง Vivid เนี่ยนะครับ <laughs> เขาเคยมาแล้วนะของ The Volume ของเราครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ได้มาแล้วก็ติดตามในครั้งที่แล้ว ผมขอรับรองว่าหมายเลข 12 ครั้งนี้เนี่ยนะครับมันกว่าครั้งที่แล้วอย่างแน่นอน อย่ารอช้ากันดีกว่าไปกันเลยครับ The Volume หมายเลข 12
สวัสดีครับ ผมตุ้ยครับ วันนี้มีโอกาสดีครับที่ได้มาออก รายการ The Volume ครับผมซึ่งทางช่อง Channel V นะครับผมก็เป็นโอกาสดีๆที่ทำให้ผมได้มาสร้างความสนุกสนานนะฮะกับเราบรรดาแฟนๆเพลงทุกๆคนนะครับผมวันนี้ก็ถือเป็นสื่อกลางที่ดีครับ แล้วก็เอาเพลงมาฝากเยอะแยะมากมาย ซึ่งอยู่ในอัลบั้ม OST Original Sound of ตุ้ยครับซึ่งก็นอกจากผมนะฮะก็ยังมีน้องตีด้วยนี่นะฮะ ร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งวันนี้มาโชว์เทปเดียวเลยฮะนะฮะรับรองความสนุกสนานแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูว่าความสนุกจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างไปเชียร์กันด้วยนะครับ
เราไม่เจอกันมานานเท่าไหร่ จากครั้งที่เราต้องไกลห่างวันนั้น ฉันจำได้ดี ภาพเวลาที่เรามีด้วยกัน วันเหล่านั้น ทำให้ฉันได้รู้เหมือนว่าลมหายใจ ที่มีอยู่เริ่มน้อยลง เหมือนว่าใจฉันยังงงงเมื่อเธอหายไป คิดว่าการไม่มีเธอมันคงไม่เป็นไร แต่แล้วฉันก็เข้าใจผิดสุดท้ายฉันเองที่คิดผิดตอนนี้รู้เลยหมดหัวใจ คิดถึงเธอ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก่อน คิดถึงเธอ นานเพียงใดก็ รอเธออยู่เสมอ ไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ ยิ่งนานเท่าไรที่เราไม่ได้เจอ ยิ่งย้ำไม่รู้ว่ารักเธอแค่ไหน โลกที่ไม่หยุดหมุน ทำให้คืนและวันเปลี่ยนผันไปแค่ไหน แต่ไม่อาจเปลี่ยนใจฉัน เหมือนว่าลมหายใจที่มีอยู่เริ่มน้อยลง เหมือนว่าใจฉันยังงงงงเมื่อเธอหายไป คิดว่าการไม่มีเธอมันคงไม่เป็นไร แต่แล้วฉันก็เข้าใจผิดสุดท้ายฉันเองที่คิดผิดตอนนี้รู้เลยหมดหัวใจ คิดถึงเธอ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก่อน คิดถึงเธอ นานเพียงใดก็ รอเธออยู่เสมอไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก่อน คิดถึงเธอ นานเพียงใดก็ รอเธออยู่เสมอไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ เธออยู่ไหน จะมอง เธอได้ก่อน คิดถึงเธอ นานเพียงใดก่อน รอเธออยู่เสมอไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ สวัสดีครับ นะฮะสวัสดีครับชาว The Volume ทุกคนด้วยฮะแล้วก็สวัสดี ชาวป้ายไฟทุกคนด้วย นะฮะเพลงเมื่อสักครู่นะฮะก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับในอัลบั้ม OST Original Sound of ตุ้ยนะฮะได้รับเกียรตินะฮะกับเป้วงไม้นะฮะได้มาแต่งเพลงนี้ให้นะฮะ I Miss You นะฮะก็เป็น หลังจากที่ทำอัลบั้มทำซิงเกิลมาเยอะแยะมากมายเป็นหลากหลายแนวหลากหลาย ทำนองเพลงที่ค่อนข้างจะได้มีโอกาสร้องแล้วแต่ก็ไม่ได้หนีจากความเป็นตัวผมนะฮะครั้งนี้ก็เลย เอาอะไรแบบฟังสบายๆนะฮะดูจากการแต่งตัวก็ได้นะฮะเป็น สบายๆนะฮะตื่นมาเป็นงี้เลยนะฮะ ก็เป็นเพลงแบบป๊อปป๊อปฟังสบายๆแล้วกันนะฮะ I miss you คิดถึงใครก็ร้อง ให้เขาได้นะฮะก็นอกจากเพลงนี้ในอัลบั้ม OST ก็ยังมีอีก หลายซิงเกิลอยู่ที่ออกมาใหม่นะฮะเพลงต่อไปนี้ก็เป็นเพลงที่ ได้รับเกียรติอีกเช่นกันได้พี่สแตมนะฮะมาแต่งให้นะฮะเพลงนี้ก็ถือเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะอย่างอัลบั้มนี้เป็นเพลงที่พูดถึงคนที่เรารักหรือพูดถึงสิ่งที่ขาดหายไปแล้วเราไม่ได้ทำก่อนที่เราจะ รู้สึกตัวนะฮะพอเรารู้สึกตัวเราก็มันก็สายไปแล้วนะฮะ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดดังลั่น จะลุกขึ้นยืนประกาศ ว่ารักเธอ ให้ทุกคนได้ยินได้ฟังว่ารักเธอเพียงใด จะคอยตั้งนาฬิกา แล้วโทรปลุกตอนเช้าให้เธอชื่นใจ อยู่ทุกๆวัน จะมีของขวัญชิ้นใหญ่ ฝากให้เธอ แม้ไม่ใช่วันเทศกาลที่เขาให้กัน จะทิ้งงานมากมาย ใช้เวลาที่หายไปกับเรื่องไม่สำคัญ อยู่ข้างๆเธอ เป็นเรื่องดีๆที่ยังไม่เคยได้ทำจนวันนี้ มารู้สึกตัวก็ตอนนี้แค่เธอไม่เหลือใจ อยากจะทำสักครั้งมันก็อีกมากไป ยิ่งทำยิ่งเลวร้ายลงทุกที มีเรื่องดีๆมากมายที่ไม่เคยทำเลยสักครั้ง ทั้งเธอทำในวันนั้นเธอคงรักฉันมากมายล่วงเลยมาถึงวันนี้ฉันเข้าใกล้เธอไม่ได้เรื่องดีๆที่ทำไว้และไม่สายไปที่ต้องไปจากเธอ จะเขียนทุกความในใจ เป็นคำคล้องจอง แล้วไปร้องมันเป็นทำนองส่งให้เธอได้ฟัง พอถึงท่อนกลางเพลงนี้ จะได้ยินคนคนนี้ตะโกนดังดัง บอกว่ารักเธอ เป็นเรื่องดีๆที่ยังไม่เคยได้ทำจนวันนี้ มารู้สึกตัวกันตอนนี้ว่าเธอไม่เหลือใจ อยากจะทำสักครั้งแต่ก็ยิ่งมากไปยิ่งทำยิ่งเลวร้ายลงทุกที มีเรื่องดีๆมากมายที่ไม่เคยทำเลยสักครั้ง ทั้งเธอทำในวันนั้นเธอคงรักฉันมากมายล่วงเลยมาถึงวันนี้ฉันเข้าใกล้เธอไม่ได้เรื่องดีๆที่ทำไว้และไม่สายไปที่ต้องไปจากเธอ เป็นเรื่องดีๆที่ยังไม่เคยได้ทำจนวันนี้ มารู้สึกตัวกันตอนนี้ว่าเธอไม่เหลือใจ อยากจะทำสักครั้งแต่ก็ยิ่งมากไปยิ่งทำยิ่งเลวร้ายลงทุกที มีเรื่องดีๆมากมายที่ไม่เคยทำเลยสักครั้ง ทั้งเธอทำในวันนั้นเธอคงรักฉันมากมายล่วงเลยมาถึงวันนี้เธอเข้าใกล้ฉันไม่ได้เรื่องดีๆที่ทำไว้และไม่สายไป ที่ต้อ ไม่จากเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะก็เป็นเพลงหนึ่งนะฮะที่เป็นความหมายดีๆนะฮะกรี๊ดไปถึงข้างนอกเลยนะฮะก็ พี่สแตมแต่งเพลงเพราะอยู่แล้วด้วยนะฮะซึ่งก็เป็นโชคดีของผมฮะที่ได้มือดีมาแต่งเพลงให้ หลายเพลงเลยนะฮะทั้งพี่สแตมแล้วก็ไมค์เป้วงไมค์นะฮะก็ ถือเป็นโอกาสดีๆเช่นกันครับเป็นเรื่องดีๆที่เราได้ทำนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องดีๆที่เราได้มาฟังเพลงกันวันนี้นะฮะขอบคุณป้ายไฟที่ยังเหนียวแน่นกันมา5 ปีนะฮะขอบคุณมากมายนะฮะ อ่ะ วันนี้เตรียมมาหลายเพลงอยู่นะฮะอ่ะเพลงละครซึ่งวันนี้ผมเอามาทำใหม่นะฮะน่าจะเคยได้ยินกันเวอร์ชันเก่าจะเป็นแบบเร็กเก้นะฮะลองฟังเวอร์ชันแบบชิลๆบ้างแล้วกันจัดโดย Band of Fame ฮะเย้ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดอันดังลั่น
ระวังหัวใจไว้หน่อย จะเตือนเอาไว้สักหน่อย คนดีมีไม่เยอะระวังจะหลงรักกัน กับคนที่ดูดีดี มีใจต้องรีบยอมรับ มาเลยไม่ต้องกลัวจะมัวตั้งแง่อย่างนั้น เราเจอกันคราวที่แล้ว เธอคงจะเตือนใจฉัน อยากจะมองซ้ำอีกใช่ไหมหาเธอฉันนั้นได้เข้ามาบอกรักบอกให้รู้สักที ถ้าไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉันนั้นรีบเข้ามายอมรับ ว่าถูกใจเหลือเกิน พูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้าของได้เลย เล่นตัวอะไรเก่งๆเอาใจตัวเองที่สุด ต้องเจออีกกี่ชู้ก็ยังไม่รู้จริงๆจะเตือนเอาไว้สักก่อน สักคำจะบอกให้รู้นะ รักเธอแค่ อยากรู้จะงอนอีกไหม เราเจอกันคราวที่แล้วเธอคงตัดจิตใจฉัน อยากจะมองซ้ำอีกใช่ไหมหาเธอฉันนั้นได้เข้ามาบอกรักบอกให้รู้สักที ถ้าไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉันนั้นรีบเข้ามายอมรับ ว่าถูกใจเหลือเกิน พูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้ ของได้เลย เราเจอกันคราวที่แล้วเธอคงจะติดใจฉัน อยากจะมองซ้ำอีกใช่ไหมหาเธอฉันนั้นเลยเข้ามาบอกรัก บอกให้รู้สักที ถ้าไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉันนั้นรีบเข้ามายอมรับว่าถูกใจเหลือเกิน พูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้าของได้เลย เด้อ ถ้าไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉันนั้นรีบเข้ามายอมรับว่าถูกใจเหลือเกิน พูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้าของฉันเลย Yeah. จัดมาเป็นเมดเล่เลยแล้วกันนะฮะซึ่งหนึ่งในหลายๆเพลงในเมดเล่ 2-3 เพลงนี้ก็จะอยู่ในอัลบั้ม OST ด้วยนะฮะแล้วเราก็หยิบยกเพลงเก่าๆออกมาด้วยนะฮะก็ อยากให้ลองดูในรูปแบบแนวทางแนวเพลงใหม่ๆนะฮะที่ ผมได้ลองทำดูนะฮะก็น่าจะเป็นอะไรที่นุ่มๆฟังกันสบายๆนะฮะ ต้อนรับตรุษจีนนะฮะปีใหม่จุ๊บๆ ชูป้ายไฟให้มันสูงๆหน่อยฮะ ซื้อมาหลายบาทนะ เคยคิดว่าตัวเองเป็นอย่างก้อนหินที่แข็งแกร่ง ใจของฉันแข็งแรง แดดหรือฝนก็ทนได้ไหว เจอได้ทุกฤดูก็อย่างที่รู้ไม่ยอมใคร แต่มันไม่เหมือนเดิมเมื่อพบเธอ ไม่ต้องอ่อนแอก็ยอมแพ้ได้ ยอมยกหัวใจให้เธอ อยากจะวางมันไว้กลางมือของเธอก็สุดแต่เธอ จะเมตตาฉันเพียงใด เกิดมา ไม่เคยจะยอมให้ใคร แต่สุดท้ายต้องยอมให้เธอ แพ้ได้คนเดียวแพ้ได้เพียงเธอ ที่เป็นคนชนะใจ การที่เรารักกัน มันได้สอนให้ฉันเข้าใจ ว่าคนคนหนึ่งสำคัญแค่ไหน ให้เรายอมพ่ายแพ้ได้ตลอด กาล ร้องได้ใช่ไหมเนี่ย โลกของเธอคือ โลกที่มันสดใส โรยด้วยกลีบดอกไม้ เราพบกันได้อย่างไรไม่รู้แล้วที่ยิ่งกว่านั้น ฉันไม่เคยคาดคิดขอบคุณจากใจจริงๆที่ใจเธอมีฉันอยู่ ฉันเป็นแค่คนต่ำต้อย เป็นแค่แสงไฟดวงน้อยส่องทางไกลๆให้เธออาจพอมีทาง ความหวังที่มันสดใส อยู่กับฉันมันคงเลือนลา ขอบคุณจริงๆทุกอย่าง อย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่ฉันเลยทุกคนก็ร้องว่าฉันเป็น มีเพียงแสงรำไร อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสียงกับฉันออกจากฉันไป ทิ้งฉันคนนี้ไว้ และกลับไปที่ของเธอที่มีตะวัน สุดยอด ความรักที่ยาวนานผ่านความน้ำกัน มามากมาย ตอนนี้กำลังสลายในพริบตา ด้วยหนึ่งคำเท่านั้น แค่คำว่าเลิกลาเธอพูดมันมา มันใจดีแล้วหรือไร ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกิน เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เราเคยเผชิญอะไรกันมา ลองกลับไปลาสักทีพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกัน หรือเปล่า ช่วยกลับไปลองฟังดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความรักอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า ความร้อนใจคนเราหยุดลงแค่เพียงลองหลับตา อย่าให้อารมณ์บดบังเหตุผลเลย อย่าให้หนึ่ง นาที ลบมือแสงความคุ้นเคยคำไหนที่เอ่ย ยังกลับคำนั้นได้แทน ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกิน เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เราเคยเผชิญอะไรกันมา ลองกลับไปหลังสักทีพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกัน หรือเปล่า ช่วยกลับไปลองฟังดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความรักอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า ขอบคุณครับนะฮะ เต็มอิ่มกันไหมนะฮะกับเมดเล่นะฮะเมดเล่นะฮะซึ่งก็บางเพลงผมก็ทิ้งไปนานนะฮะไม่ค่อยได้ร้องก็จะร้องเพลงใหม่ๆซิงเกิลใหม่ๆที่ออกมานะฮะนานๆจะได้หยิบเพลงเก่าๆมานะฮะแล้วก็เอามาร้องให้ฟังกันดูนะฮะอย่างที่บอกนะฮะวันนี้ก็ต้องก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนะฮะ Channel V ขอขอบคุณ The Volume นะฮะที่มอบโอกาสดีๆให้ผมแล้วก็น้องผมครับน้องตีนะฮะมาสร้างความสนุกสนานกันนะฮะขอเสียงให้ตีหน่อยเร็ว เย้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ One two three woo! นี่เพลงนี้ร้องตั้งแต่ตอนออกมาจาก AF4 ใหม่ๆ เนื้อจำขึ้นใจเลยเพลงนี้
สมัยหนุ่มๆ
โอ้โห เป็นเพลงแรกๆที่ร้องได้เลยนะ ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจะนั่งจะลุก ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจ
ที่ไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพา ไม่ได้มีไว้หัก หากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล ใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใคร
สุดยอดครับผม แม่เพลงนี้เขาดังจริง เฮ้ย
ใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย
สองมือเลย
คนที่ดูน่ารักคงมีไม่น้อย
เยอะเลยแหละ
ปล่อยให้คอยคอยเรื่อยไปอีกเลยวิวินะ
ที่ไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพา ไม่ได้มีไว้หักก็ต้องหากันไป
ขอใครสักคนจากฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล ใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนจากฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย ให้ใครมารักหน่อย ให้ใครมารักใคร
เฮ้ ช่วงท้ายผมนะครับมีโอกาสก็ได้พบกันอีกทิ้งเวทีไว้น้องผมสุดหล่อตีวิวิทย์ครับเฮ้
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตุ้ยนะครับขอบคุณพี่ Tui Kiatkamol ครับผมขอบคุณมาก